ภาวะอาหารติดคอเป็นภาวะเร่งด่วนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือค่ะ เราก็ดูความรุนแรงได้จากการเปล่งเสียงนะคะ หากไม่สามารถพูดได้หรือมีเสียงเปลี่ยนไป ก็ควรจะต้องให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ ซึ่งวิธีการช่วยเหลืออย่างถูกต้องนะคะ ก็คือวิธีการ heimlich Maneuver นั่นเองค่ะ วิธีการคือเราก็จะอ้อมแขนของผู้ป่วยไปนะคะ จากนั้นก็คือใช้มือข้างที่ถนัดกำไว้นะคะ แล้วก็ดันไปตรงบริเวณลิ้นปี่ตรงนี้นะคะ จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ดันขึ้น 5 ทีค่ะ 1 2 3 4 5 ก็สามารถที่จะดันไอออกแล้วก็ทำให้เศษอาหารที่ติดอยู่หลุดออกมาได้ค่ะ สบายยังลูก แต่ถ้าหากไม่สามารถช่วยเหลือนำเศษอาหารออกจากร่างกายได้ ควรจะรีบนำส่งโรงพยาบาลดีกว่าค่ะ และไม่ควรจะซื้อเครื่องมือที่ดูดสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกายมาใช้เองนะคะ เนื่องจากเครื่องมือดังกล่าวยังไม่มีมาตรฐานในการรักษาทางการแพทย์ค่ะ